โอเคครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ Au Garh ทีวีพวกผมเช่นเคย Au Garh นะครับผม ทุกคนคงจะได้เห็นเอ่อ insert ไปแล้วนะฮะ ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ วันนี้เรามาทำประตูลับแบบซ่อนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ คือแบบไม่ไม่มีปุ่มเลยนะครับ โอเค เรามาดูอุปกรณ์กันครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ จะเป็นปุ่มอะไรก็ได้นะครับ ที่ส่งไฟฟ้าได้นะ แล้วก็อันนี้เรียกว่าอะไรสักอย่างลืม <laughs> ผมลืมมาแล้ว แล้วก็ redstone torch นะฮะ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะ บล็อกอะไรก็ได้เลย แล้วก็ redstone นะครับ แล้วก็ redstone repeater ครับ แล้วก็เตาเผาครับ แล้วก็กล่อง craft นะฮะ โอเค เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนขุดหลุมลงไปหนึ่งบล็อกครับ แล้วก็เอา redstone torch ครับ ปักลงไปครับ แล้วก็เอาไอเนี่ยสักอย่าง <laughs> วางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็วางบล็อกลงไปนะครับ พอ redstone torch เนี่ยมันไม่ใช่ redstone เออถูกแล้วนี่หว่า redstone torch อยู่ข้างล่างนะครับทำให้บล็อกตรงนี้มีไฟฟ้านะครับ มันจะส่งไฟฟ้าออกมานะครับ แล้วก็วางบล็อกขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็โยง redstone ขึ้นมาข้างบนครับ แล้วก็วาง redstone repeater ครับไว้อย่างนี้ครับ แล้วเราก็วางเตาเผาไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาแบบผมนะครับ ก็คือพอมาวางแล้วชักเข้าชักออกนี้นะครับชิบหาย <laughs> พูดได้สองมากชักเข้าชักออก พอมันวางแล้วมันกลับคืนอย่างนี้นะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้แนะนำครับ ให้ปรับอันนี้เป็นสองครับ มันก็จะหายไปนะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ขุดหลุมครับ ห่างจากไอ้ตรงนี้ครับหนึ่งบล็อกครับ ขุดลงไปเลยครับ ก็คือเป็นทางลับที่เห็นตอนแรกนะ โอเค แล้วก็วางอ่าสักอย่างอะไรสักอย่าง <laughs> มันชื่ออะไรวะแม่งลืมตลอด แล้วก็วางกล่องคราฟไปครับ แล้วก็เอา redstone นะครับ วางอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ คือพอตรงเนี้ยมันมีไฟ มันก็จะส่งไฟมาตรงนี้ด้วย ก็คือดันค้างไว้นั่นเองนะครับ โอเค เราจะทำไงให้ไฟมันหายไปนะครับ นั่นก็คือการหาอะไรมาเผานะครับ พอเผาปุ๊บบล็อกเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นบล็อกอื่น ทำให้ตรงเนี้ยดันออกมาแล้วตรงนี้ก็จะไม่มีไฟ ตรงนี้ก็จะดึงกลับเข้าไปนะ งงไหม โอเค เรามาลองดูนะครับ หาอะไรมาเผาครับ อ่า อาหาร เนื้อแล้วกันนะ เอาอะไรก็ได้นะครับ มาเผา แล้วก็วัสดุที่ใช้เผาเนี่ย อะไรก็ได้นะครับ ที่มันเผาได้ แล้วก็เผาแบบช้าๆนะครับ เอ้ย ไม่ได้เผาช้าๆ เผาเร็วๆนะครับ คือแบบแป๊บเดียวหมดอะไรเงี้ย ก็คือสตริก หรือไม่ก็เป็นอะไรวะ ซีดของต้นไม้นะครับ นั่นก็ใช้ได้เหมือนกัน เอานี้วางครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ก็จะลงไปได้ แล้วพอมันหมดเวลานะครับ มันก็จะปิดนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับ แล้วอ่ะอีกอันนึงนะครับ ก็คือสังเกตไหมครับตรงที่ผมตอนอยู่ข้างล่างเนี่ย ผมขึ้นมาได้ไงนะครับ ก็คือผมสร้างปุ่มไว้ข้างใต้นะครับ วิธีสร้างก็ทำอย่างนี้ครับ เอาบล็อกนะครับ บล็อกอะไรก็ได้นะ วางไว้ แล้วก็สร้างขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับ ทุกคนวิธีถ้าจะทำแบบให้ปุ่มมันอยู่ใต้ดินก็ซ่อนวงจรไว้ใต้ดินนะครับ อันนี้ผมแค่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม โอเค แล้วเราก็วางไอ้ไอ้อะไรสักอย่างนะ ไว้ไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้ครับ วางไว้ โอเค แล้วก็เอาชิบหายเอา redstone นะครับ มาโยงนะครับ ขึ้นมาครับจนถึงตรงนี้ครับ แล้วก็เอาปุ่มแปะลงไปครับ เห็นไหมฮะ พอเรากดปุ่มเนี่ย ไฟฟ้ามันส่งมา ตัวนี้ก็จะดันบล็อกมาขัดวงจรตรงนี้ครับทำให้มันไม่มีไฟนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะชักกลับเข้าไปนะครับ แต่ถ้าปัญหาก็คือปึ๊บ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวมันก็จะชักกลับมาเป็นเหมือนเดิม ฉะนั้นใช้ redstone repeater ครับ วางครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสี่มันได้นานๆหน่อย เห็นไหมครับ นานขึ้นมานิดนึง โอเคสำหรับนี้ก็จบลงแล้วครับ <laughs> เร็วไปไหม ถ้าใครงงก็ stop แล้วก็ทำตามจะทำตามทีละขั้นตอนนะครับ ขอบคุณครับ บาย